สวัสดีครับนี่โอ้แชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามากับรถ1คันครับเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทุกวันแล้วก็เป็นรถที่เอารูปทรงน่ารักและหาได้ยากในตลาดด้วยครับคันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากหารถชิคๆไว้ขับครับ รถคันนี้สีดำเดิมจากโรงงานนะฮะเป็น BMW 218 Active และคันนี้เป็นชุดแต่ง M Performance รอบคัน เสนอราคาขายเพียง 939,000 บาทสำหรับคนที่สนใจนะฮะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี สามารถจัดไฟแนนซ์เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้า สีดำเดิมจากโรงงาน กันชนหน้า M Version ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มีไฟวงแหวนครบหมดครับล้อแม็กขอบ 18 ครับนะฮะเป็นล้อแม็ก M Version ตรงรุ่นของซีรีส์2เลย รถสีสันเดิมจากโรงงานไม่มีริ้วรอยเป็นสีดำเดิมสวยๆโลโก้ M Performance ครบหมดครับเปิดประตูมาในการซื้อรถยนต์มือสองนะฮะแนะนำแบบนี้รถด้านในเนี่ยซอกในต้องเดิมเม็ดอาร์คต้องเดิมนะฮะถ้าเปลี่ยนสีเราต้องดูเม็ดอาร์คครับแต่ถ้ารถไม่เปลี่ยนสีไม่มีการพ่นซอกในทำให้คุณสบายใจได้ในการเลือกซื้อรถยนต์ว่าปลอดภัยแน่นอนครับแผงประตูนะฮะเป็นลายเวอร์ชัน M สวยๆนะฮะปุ่มกดต่างๆไม่มีลอกไม่มีขาดนะฮะพวงมาลัย M เวอร์ชันรุ่นล่าสุดแล้วโคตรสวยเลยมองพวงมาลัยเป็น multifunction ไมล์ 80,000 กว่ากิโลจอ COMAND เกียร์ออโต้ครบเบาะนี่สวยมากๆเบาะนะฮะเป็นเบาะ Alcantara ผสมกับลาย M และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยราคา 900,000 กว่าบาทให้มาเต็มแบบนี้เลยนะฮะเปิดประตูหลังมาเปิดประตูด้านหลังมานะฮะจะเห็นซอกในเดิมสวยเหมือนด้านหน้าเลยครับเบาะหลังเนี่ยผ้า Alcantara ถ้าคุณใช้ไม่ดีถ้าใช้หยาบจะทำให้เห็นเลยว่าเบาะมันโทรมนะฮะแต่อันนี้สวยกริบเลยไม่มีริ้วรอยหรือร่องรอยในการขาดของเบาะเลยนะฮะมาเรามาดูด้านหลังกันฮะด้านหลังเนี่ยเปิดฝาท้ายมาซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานแผ่นกันสัมภาระเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนในส่วนของด้านหลังนะฮะประตูไม่เคยมีการแกะเม็ดอาร์คเดิมครบหมดแผ่นกันสัมภาระแมคคาไลทุกอย่างเต็มหมดนะฮะสวยใสไม่ต้องคิดมากครับเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรครับเรามาพูดในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าตัวเครื่องเราจะไม่พูดในสเปคของตัวเครื่องนะฮะเพราะสามารถกด Google ดูได้แต่เครื่องเนี่ยเป็น Twin Power Turbo นะฮะเล็กแต่มีเครื่องเทอร์โบสามารถที่จะทำให้อัตราเร่งของรถเนี่ยตอบสนองดีแน่นอนครับแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานฝากระโปรงไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานโครงสร้างสวยสำหรับคนที่อยากจะได้รถ BM ชิคๆ1คันน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ต้องจ่ายหลายๆล้านครับจ่ายเพียง 939,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับฟรี warranty คุณซ่อมศูนย์นะฮะ1ปีเต็มหรือ 10,000 กิโลและ warranty ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจทันที 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับวันนี้นะฮะใครที่สนใจติดต่อด่วน 0852504444 Line Official ของโชว์รูมครับ @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะสำหรับผมนี้แชมป์300นะฮะฝากนิดนึงแล้วกันอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยคอมเมนต์ด้านล่างเห็นไหมฮะช่วยคอมเมนต์หน่อยหรือช่วยกันกดแชร์หน่อยหรือกด subscribe เข้ามาดูนะฮะดูไม่เยอะแต่ขอให้คนที่เข้ามาแล้วช่วยกันกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนครับสวัสดีครับรถ BM น่ารักแบบนี้เงื่อนไขดีๆแบบนี้มีเพียงคันนี้คันเดียวครับ